Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดมาถึงแล้ว รถกระบะรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดุดันและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าที่ปรับปรุงใหม่ ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียบหรูและรูปลักษณ์ที่บึกบึนทำให้มีความโดดเด่นบนท้องถนน โตโยต้าได้พัฒนาอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้น ทำให้ Hilux Revo ไม่เพียงแต่เป็นรถออฟโรดที่แข็งแกร่ง แต่ยังประหยัดน้ำมันและให้การขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นบนทางหลวง เส้นสายตัวถังที่ทันสมัยและดีไซน์ที่ล้ำสมัยทำให้ Hilux ยังคงเป็นรถกระบะที่ดึงดูดทุกสายตา ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือบนเส้นทางทุรกันดาร ใต้ฝากระโปรงของ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน รุ่นที่ทรงพลังที่สุดมาพร้อมกับ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำให้มีสมรรถนะการลากจูงและขับขี่ออฟโรดที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้โตโยต้ายังได้เปิดตัวรุ่นไฮบริดดีเซลใหม่ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ ทำให้เป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ไม่ว่าจะจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Hilux Revo รับรองประสบการณ์การขับขี่ที่ราบรื่นและตอบสนองได้ดี แม้ในสภาพถนนที่ยากลำบาก ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงอย่างมากด้วย Toyota Adaptive Variable Suspension เอ วี เอส ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นบนถนนที่ขรุขระ โช้คอัพที่ได้รับการพัฒนาใหม่และโครงแชสซีที่แข็งแกร่งขึ้นช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มการควบคุมรถทางเรียบและออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับโหมดกาที่สามารถปรับได้ตามสภโคลนหิมะและหินเพื่อเพิ่มแรงยืนและเสถียร ภายในห้องโดยสารของ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้หรูหราและทันรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย พร้อมด้วยระบบเสียง เจ บี แอล Premium แท่นชาร์จไร้สายและหน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบรองรับหลังที่ดีขึ้นเพิ่มความสบายในระหว่างการเดินทางไกล นอกจากนี้โตโยต้ายังได้เพิ่มระบบปรับอากาศแบบแยกโซน Dual Zone Climate Control ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่องเก็บของเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ และ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ที เอส เอส ซึ่งมีระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบเตือนจุดบอด Blind Spot Monitoring ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ Degree Camera System เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทั้งบนทางหลวงและเส้นทางออฟโรด ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจตลอดการเดินทาง Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นและสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ เพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและเจ้าของธุรกิจที่ต้องการรถกระบะที่แข็งแกร่งและทนทาน โตโยต้าได้พิสูจน์อีกครั้งว่า Hilux ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในโลก ด้วยพลังสมรรถนะเทคโนโลยีและความทนทานที่ครบครันไม่ว่าคุณจะมองหารถเพื่อการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือรถไลฟ์สไตล์ที่มีฟีเจอร์ระดับพรีเมียม Hilux Revo ใหม่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ติดตามการอัปเดตและรีวิวแบบเจาะลึกเพิ่มเติมได้ที่ A